สวัสดีครับ วันนี้พบกับรายการ US GAMING TOY นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวเมาส์ steelseries kinzu v3 นะครับ นี่ผมก็เพิ่งไปซื้อมานะครับ ราคาก็ 990 บาท ก็เป็นตัวที่ไม่ถือว่าไม่แพงในพวก steelseries นะครับ มาเราจะมาแกะกันเลย รอบนี้ผมก็ไม่รู้กล้องจะชัดหรือเปล่านะครับ ผมใช้ ครั้งก่อนผมใช้ iPad ถ่ายนะครับ รอบนี้ผมใช้กล้อง ข้างในกล่องนะครับ กล่องนี้ก็ ผมว่าก็ทนอยู่ ก็ดีอยู่นะครับ แล้วก็จะมีที่แถมมาให้ในกล่อง ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะครับ มันจะเป็นสติกเกอร์ครับ เขียนว่า steelseries ครับ แล้วมาเรามาดูที่ตัวเมาส์กันเลย นี่ครับ นี่ก็จะเป็นเมาส์ steelseries kinzu v3 หน้าตามันก็ไม่มีอะไรมาก ตรงนี้ก็เป็นปุ่มเลื่อน คลิกได้แบบ ผมว่าเวลาคลิกนะ สบายมือดี คลิกได้10 ล้านครั้งนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นปุ่มปรับ อันนี้เขาถ้าอันนี้เขาตัวนี้ไม่ได้เรียกว่า DPI นะครับ เขาจะเรียกว่า CPI ตรงนี้ จะเป็นสัญลักษณ์ของ steelseries ก็สวยครับ แต่ตัวนี้จะไม่มีไฟนะครับ ข้างหลังก็ สวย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 อยู่นะครับ มันก็จะเขียนว่า kinzu v3 ตัวนี้ก็จะดีมากเลยครับสำหรับพวกรุ่น Kinzu V1 กับ V2 จะไม่ดีเท่า ส่วน แล้วก็จะมีอีกโปรแกรมหนึ่งนะครับ นั่นก็คือsteelseries Engine นะครับ อันนี้ก็ต้องไปโหลดเอาเอง เดี๋ยวผมจะ ทำอีกคลิปหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ จบสำหรับการ ให้ดูกล่องกันดีกว่า กล่องข้างๆกล่องนะครับ ก็จะมี เขียน ต่างๆเนี่ยครับ10คลิกได้10 ล้านครั้ง ส่วนตรงนี้นะครับเขาพิมพ์ผิดนะครับ จริงๆต้องเป็น 4,000 นะครับ ปรับได้ถึง 4,000 แล้วก็ข้างหลังก็จะมีเขียนต่างๆเนี่ยครับ steelseries Engine 3 จะเป็นโปรแกรมครับ เนี่ยครับจะเขียนอยู่ เอาไว้โหลดได้ มันก็จะปรับได้ต่างๆ อันนี้ก็ จะเป็นรุ่นของ Kinzu นะครับ ที่จะไม่มีตัวข้างๆ โอเคงั้นจบการรีวิวเท่านี้ครับ สวัสดีครับ